ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยสตาร์ของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ 11 ธันวาคม 2567 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 3 กับ 7 ฟัน 3 เจาะ 3 4 3 5 7 4 7 5 และ 76 เม็ดเดียว 39 ชุด 3 ตัว 539 874 และ 671 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ